เป็นภัยบ่อนทำลายสังคมนะคะ การจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านบุหรี่ผิดกฎหมายครั้งนี้นะคะ ภายใต้สโลแกนค่ะ ช่วยกันต่อต้านบุหรี่ผิดกฎหมาย อาชญากรเศรษฐกิจทำลายชาติ ช่วยชาติ ทั้งเถื่อน ทั้งปลอม ต้องหยุดนะคะอย่าอย่างที่บอกไปนะคะ สถานการณ์บุหรี่ผิดกฎหมายในประเทศไทยนะคะ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทุกคนอาจจะอาจจะยังงงๆว่าส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจอย่างไรนะคะดิฉันพูดเลยค่ะว่าหลายด้านเลยค่ะ ทั้งด้านการสูญเสียรายได้ของรัฐนะคะ ผลกระทบจากกลุ่มผู้ค้าบุหรี่ที่ถูกกฎหมายนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเอาเปรียบกันนั่นเองนะคะ และรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบนั่นเอง อันนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นรากหญ้าของประเทศเราเลยนะคะ รวมถึงการทำลายสุขภาพของผู้สูบที่ทำให้ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเพิ่มขึ้น และการเกิดกระบวนการผู้มีอิทธิพลนอกระบบโอ้ยอันนี้เรียกได้ว่าอันตรายมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะประเภทของการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ผิดกฎหมายนะคะ มีด้วยกันสามประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะ นั่นก็คือบุหรี่ปลอมอ่าอันนี้อาจจะยังงงๆกันอยู่ว่าบุหรี่ปลอมเป็นยังไงนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการ ทำบุหรี่ปลอมที่มีสารเคมีในนั้นมากขึ้น เป็นอันตรายต่อร่างกายมากขึ้นนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าให้เข้าใจกันอย่างง่าย ๆนะคะ ต่อมาค่ะเป็นบุหรี่ลักลอบหนีภาษีนะคะ อันนี้นี่จะเป็นบุหรี่ที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมาย โดยการไม่ชำระภาษีตามถูกต้องตามเอ่อเอ่อเอ่อกฎหมายนะคะของประเทศเราแล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นบุหรี่ที่เสียภาษีไม่ครบถ้วน อันนี้อาจจะมีความเข้าใจตกลงกันนะคะสำหรับการเสียภาษีไม่ครบถ้วน เรียกได้ว่าอาจจะมีการเสียภาษีอบจไม่ครบนะคะ ซึ่งในการเสียภาษีอบจนั้นตก หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเจ็ดแปด บาทนะคะ เจ็ดสิบแปด สตางค์นั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะ วิธีการสังเกตนะคะ